สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่
กลับมาสาดความซี้ดกันเช่นเคยในรายการภารกิจซี้ดสาดตอนซี้ดปันรักสัตว์เลี้ยงค่ะ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เราไปชมกันต่อดีกว่าว่าหนุ่มตีเนี่ยจะปฏิบัติภารกิจไปถึงไหนแล้วไปกันเลยค่ะ
ครับผมไปครับ
ตอนนี้เหล่าคณะจิตอาสาของเราได้ฝ่าฟันขับรถลุยน้ำท่วมกันมาไกลโข เห็นสภาพแล้ว โอ้โหยเหมือนหนีน้ำเข้าเมืองยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงครับกำลังใจแต่ละคนเนี่ยเกินร้อย
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราก็อยู่บนรถหกล้อ
ครับผม
นะฮะที่เราจะไปช่วย
จริงเหรอจริงเหรอพี่บอกนับแล้วเหรอ
ไม่ได้นับหรอกเขาบอกมา <laughs> ตอนนี้เราอยู่บนรถหกล้อนะฮะเพื่อที่จะไปช่วยน้องหมานะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ครับผม
ถามว่าผลงานของตีนอกเหนือจาก
การเป็นนักร้องศิลปินแล้ว
ใช่
ครับ
ทำอะไรอีกครับ
ก็ตอนนี้มีผลงานละครแล้วก็มีพิธีกรด้วยครับ
พี่พิธีกรด้วยเหรอ
ครับผม
อย่างนี้มันยากไหมเราเป็นศิลปินเราเป็นนักร้องแล้วเราแบบไปแสดง
ละครครับยากกว่าแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้มาทางละครเรื่องละครกับด้านงานเพลงผมว่ามันจริงมันเอามาปรับใช้ด้วยกันได้นะเพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ร้องเพลงอย่างเดียวค่อนข้างขี้อายมาก
อืม อ่าเรื่อง acting อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คือคือไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอพอได้มาเล่นละครเนี่ยผมรู้สึกว่า
อืม
หน้าผมเนี่ยเริ่มมีความหนาขึ้นเรื่อยๆ
แต่ละคนตอนนี้นั่งรถรับลมชมวิวมากอะแต่ว่ากลิ่นไอของความช่วยเหลือเริ่มรุนแรงขึ้นนะครับคนที่ได้กลิ่นคนแรกนั่นก็คือพี่เต้ของเรานั่นเองครับ
เลยนะครับ
และพี่เต้ของเราก็มืออาชีพมากครับ ลงปุ๊บจับปั๊บมัดปุ๊บอู้หุยมัดง่ายเยี่ยงกับมัดแหนมเนี่ย
มาถึงเกาะกลางถนนนะ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะแบบมีมีหมาอยู่อยู่พี่เต้พี่เต้เรารู้จะรู้ได้ไงพี่ว่ามันปลอดภัยเราจับมันได้อะไรอย่างงี้
ก็คือดูถ้าลอง ช้อนดูถ้าเขากัดมางับคือปล่อยเลย
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกพี่เต้ต้องมัดแน่นขนาดไหนอ่ะ
แล้วแต่ระดับ
แล้วมันจะเจ็บไหมอ่ะ
ของมันใช่ไม่เจ็บไม่เจ็บพวกนี้ไม่เจ็บทุกที่จะมีที่ข้อปากแต่ว่าอยู่บนข้างบน
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่แต่พี่เขาคุ้นเคยมากเหมือนกับแบบรู้จักกันมาก่อนเลยอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไปไปเออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ไปนะเก่งมากเก่งมาก
โอ้โหเป้าหมายแรกของเราแค่สิบห้านาทีก็เสร็จแล้วครับทำเอามือใหม่ของเราทั้งสามคนอึ้งเลย <laughs> สุดยอดครับพี่
เดี๋ยวให้ให้เฟิร์น
เอาแก้ว
ให้เฟิร์นจับขาหน้าพี่ดอสจับขาหลังนะ
อ่า
เดี๋ยวผมจับหางให้
จะพัง
ใช่คอยควบคุมเหมือนเป็นหางเสือ
ทำไงอะ อ๋อ
อ่าแต่นี่เขาจับง่ายมากเลยนะ
จับง่ายจับง่ายไม่เรามีความรู้สึกว่าหมาบางตัว
รู้ใช่ไหม
มันรู้ว่าเขาจะมาเป็นมิตร
รู้สึกได้ใช่ไหม
เหลืออีกตัวไหมเมื่อกี้ผมยังเห็นอีกตัวนะ
ผมเห็นมันวิ่งวิ่งไปแถวโน้นตัวขาวๆหน่อย
มันไปแล้วเหรอ
ใช่พี่
เหลือกี่ตัวพี่พี่เจี๊ยบเหลือกี่ตัวประมาณกี่ตัว
ตัวค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบตัวแล้วมันมาอยู่ตรงเกาะกลางนี้ได้ไงอะพี่
ช่วงน้ำท่วมนะคะมันก็หนีมา แล้วรถตรงนี้วิ่งเร็วด้วย
ตอนน้ำท่วมน้องหมาก็อพยพมาอยู่เกาะกลางถนนกันหมดครับเวลารถวิ่งไปวิ่งมาก็จะชนมันเอานะสิครับโอ้โหน่าสงสารจริงๆเลยครับเราก็เลยจำเป็นต้องย้ายออกมาจากเกาะกลางถนนเพื่อไม่ให้น้องหมาโดนรถชนนั่นเองครับ เอาละครับไม่ให้รอช้ารีบหาเป้าหมายต่อไปด่วนวัดสองว่าแปดทราบและเปลี่ยน
ตอนนี้เราจะไปไหนต่อฮะ
ไปย้อนขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็คือวนไปประมาณสักสองรอบ ตัวไหนพอจะจับได้ก็จับ
มีไหมแบบโหจับไม่ได้เลยจริงๆ
ถ้าถ้ามีอุปกรณ์ก็จะส่วนใหญ่จับได้ค่ะ แต่อันนี้อันนี้ถือว่าเราไม่มีอุปกรณ์มา เรามีแต่เชือกฟางอย่างเดียว แล้วก็ เหมือนวิ่งจับปูอะ
พี่จับจับกันมามีเจ้าของที่เขาเหมือนมาติดต่อแล้วเจอไหมฮะเจอหมาตัวเองอะฮะ
เป็นเคสหมาแบบว่าติดน้ำอยู่ติดอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยถ้าเราเข้าไปช่วยโดยที่ไม่เจอเจ้าของเราก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เขาได้ติดต่อกลับเราได้
แล้วแล้วแล้วมีมีได้กลับกลับมาเจอกันเยอะไหมฮะ
ก็เยอะพอสมควรนะคะ เหมือนเราเป็นที่พักพิงให้เขาอ่ะเวลาช่วงน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และในจุดที่สองก็มีจิตอาสาที่รู้ข่าวจาก Facebook โอ้โหรวดเร็วจริงๆมาร่วมอุดมการณ์เพิ่มขึ้นนะครับถ้าผมรู้นะครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยอีกคนแต่ว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหลังอาน
Facebook เหรอ
ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่น
ด้วยอ่ะ
เออมันเล่นยังไงอะครับผม
ไม่ตื่นลูกไม่ตื่น อ๋อหลังอานตายไปแล้ว
เนี่ยผมฝังไว้ตรงร้อยเก้าสิบเนี่ย
ทำไมทำไมฮะโดนรถชน
อ๋อเป็นไรพี่
โดนรถชน
รถชนแต่คนที่ทำอย่างนี้ได้ผมว่าต้องแบบ ต้องจิตใจอ่ะ
ใจใจใจบุญ
ต้องจิตใจต้องจิตใจ
ต้องต้องรักสัตว์ด้วยมีความเมตตาสูง
ใช่
คือคือสุนัขที่เราไม่ได้รู้จักอะแล้วมันไม่ได้คุ้นกับเราเลยเนี่ยมันเสี่ยงค่อนข้างเสี่ยงมาก
เราต้องเราต้องรู้นะไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไปจับก็ก็ก็ต้องรู้นะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะผมจริงๆผมก็เคยนะหมาเพื่อนนี่แหละพี่มันน่ารักน่ารักเลยหน้าตาน่ารักเลยนอนอยู่ผมก็นึกว่ามันก็น่าจะคุ้นกับคน
อ่า อืม อืม
เข้าไปไม่ได้ให้มันดมมือก่อนมันงับนิ้วผมเลย
กัดเลย
บวมเลยครับ
เออครับผม
การจับแต่ละตัวนี่อู้หูยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับหนุ่มตีมาดเข้มของเราก็ทำหน้าที่ยกน้องหมาเข้ากรงบนรถ ส่วนเฟอร์โน่ของเราก็ทำหน้าที่ปรับทุกข์กับหมา
ไม่กัดกันนะ
ช่างเป็นหน้าที่ที่เหมาะสมจริงๆครับ
อันนี้อันนี้อันนี้พี่มาช่วยเหรอครับ
ใช่มาช่วยไม่รู้จักกันแต่เจอจากเว็บไซต์ว่า
ก็อยาก
อ๋อจากเว็บไซต์
จะมาอ่าฮะ
พี่เป็นคนไทยหรือเปล่าขออนุญาตถามนิดนึง
ไม่ใช่คนมาเลเซียค่ะมาเลเซีย
คนมาเลเซียพี่ก็คือพี่ก็รู้จักทางศูนย์นี่ก็คือจากทาง Facebook
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วเราไปยังไงมายังไงเราถึงมามาช่วยเขา
เอาก็ช่วงนี้ช่วยเยอะเหมือนกันเรื่องน้ำท่วมค่ะไม่ถ้าไม่ได้น้ำท่วมก็ช่วยทำหมันอย่างนี้ค่ะ
เออ เออเออมีอะไรอยากจะบอกคนไทยไหมที่เขาแบบว่าอาจจะไม่ได้ดูแลสัตว์
พอทำมันทุกตัว หนึ่งสองอย่าปล่อยหมาที่บ้านก็มีคนปล่อยหมาแล้วก็โดนรถชนพิการสามปีแล้วค่ะ
อืม อ่า อืม
อย่าไปปล่อยเพราะว่าหมาเป็นเพื่อน forever เออ
ระวังระวังก่อนอันนี้ สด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 ๆเลยเป็น ยังไงบ้างพี่
ไม่ไม่ถ้าอย่างนี้จับไม่ได้แล้ว
นี่จับไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้ต้องปล่อยแล้วค่ะ ก็คือกลางคืนค่อยมาจับใหม่อย่างนี้ค่ะเพราะเขาเริ่มเครียดแล้วใกล้ชิดเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาโดนรถชนแน่ๆ อันนี้ก็เจอเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อเจอเมื่อกี้เขาปล่อยเลยน้ำท่วมก็คือปล่อยเลยใช่ไหม ปล่อยหนูได้ไงเนาะลูก ใครที่มีสุนัขก็ อย่าไปปล่อยไปเรื่อยนะครับแต่ใครที่จะไปจับจะไปช่วยก็ไม่ใช่ไปไปจับ ก็ไม่ได้นะฮะก็อันตรายเหมือนกันนี่ฝากด้วยนะครับ
ก็อย่างที่เฮียดอสเตือนนั่นแหละครับถ้าใครอยากจะช่วยจริงๆก็ติดต่อไปได้เลยครับ เอส โอ เอส Animals Thailand ย้ำบ่อยๆนะครับแบบว่าคนรักหมา
ภารกิจของหนุ่ม Tee Vivid ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะโย่
ถูกต้องครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาซี้ดกันต่อนะครับกับรายการภารกิจซี้ดสาดตอนซี้ดปันรักสัตว์เลี้ยงครับผม
โย่โย่
เป็นหมาใจบุญเนี่ยเพราะว่าเขามีที่อยู่ให้หมัดเนี่ยเยอะมากเลยฮะ คือคือถ้ามันไม่กัดก็โอเค ได้เรื่อยๆนะฮะก็หนักกว่าเด็กหน่อยนึง ไม่หน่อยอะเริ่มเริ่มหนักขึ้นแล้ว